สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผม Jast Sreepomsa จาก YouTube Channel นะครับสำหรับวิดีโอนี้นะผมก็จะมาทำ วิดีโอ top speed กันนะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะไป top speed เรามาดูรายละเอียดของรถคันนี้กันนะครับ ก็มีกล่องหลังผมจะไม่เอาออกนะครับ ก็เป็นรถที่ใช้งานปกตินะครับ ทีนี้เรามาดูขนาดของยางหน้า ยางหน้าจะเป็นขนาด 110 นะครับทับ70นะ110ทับ70ยางหลังเป็น100ไหนล่ะ140นะครับ140ทับ70140ทับ70ทีนี้เรามาดูสเตอร์ พวกที่มีส่งผล โดยตรงเนาะสเตอร์ตอนนี้ผมใช้42นะครับแต่ด้านหน้าผมปรับลดลงมาแล้ว เหลือ14ฟัน ทีนี้ท่อไอเสียก็เป็นท่อสร้าง เอาไว้สไตล์พวก CB650 ประมาณนี้ทีนี้เรามาดู top speed กันเลยครับ หลังจากที่หลายๆคน สงสัยเนาะแล้วก็เป็นข้อกังขากันว่า รถผม ได้เท่านั้นเท่านี้ ก็ นี่เรามาลองกันสั้นๆดูเอา ก็ถึง 9,000 เตะนะครับถึง 9,000 เตะ นะ เริ่มตื้อแล้วครับได้แค่110ก็ตื้อ124 124ถึงทางโค้งต้องผ่อนครับไม่ผ่อนไม่ได้ครับ ไปต่อเรื่อยๆครับ ตอนนี้ได้แค่100เดียว โค้งนี้อันตรายครับต้องผ่อน128ครับ ที่ผมก้มนี่คือผมก้มให้กล้องเข้าไปดูในตัวเรือนไมล์นะครับ128 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับก็รถคันนี้ได้แค่เท่านี้นะครับ รายละเอียดอื่นๆก็มีอะไรอ่ะ เนื่องจากยางจากสเตอร์เนาะก็มีน้ำมันเครื่องที่ผมใช้เชล AX7 นะครับเชล AX7 แล้วก็ อายุของรถก็อายุ4ปีนะครับเดือนพฤศจิกายนนี่ก็จะ4ปีแล้ว แล้วก็ระยะ เรือนไมล์นะครับก็ 41,197 ตอนนี้นะครับ 41,197 กิโลเมตรนะครับ รายละเอียดก็มีเท่านี้นะครับ ส่วนใครที่ทำ top speed ได้เยอะๆนะครับ ก็ผมก็ดีใจด้วยนะครับ <laughs> ดีใจด้วยนะครับ ท่านได้รถที่มีperformance ที่ดีนะครับ ส่วนรถผมก็เดิมๆก็ได้แค่นี้นะครับ ได้128นะครับ แต่ถ้าเราซ้อน2นะ ถ้าผมซ้อน2เนี่ย มันก็จะ drop ลงมาเหลืออย่างแฟนผมนะครับ น้ำหนัก40กว่าเงี้ย ก็ได้เหลือ140ไม่ใช่ครับขอโทษดีครับ118ซ้อน2เต็มที่แล้ว แต่ว่า น้อยครั้งครับที่จะได้ซัดเต็มขนาดนั้น เพราะว่ากล่อง มักจะตัดก่อน <laughs> ท่านผู้ชมก็คงเข้าใจเนาะ แล้วเรื่องอะไรกันลักษณะการใช้งาน หลายคนอาจจะว่ามัน top speed มาได้น้อยนะครับ แต่เอาเข้าจริงๆนะ คือเราจะขี่ได้แค่120เองอะครับ ในลักษณะเนี่ยฮะเป็นถนนสวนกันมีเลน1กับเลน2สวนกันอย่างเงี้ยอย่างมากก็110นะครับ คือเต็มที่แล้ว ถ้าไม่มีบ้านคนอย่างเงี้ยก็คือได้แค่นี้ฮะ อย่างของผมก็เน้นในการออกทริป ในการเดินทางนะครับ ผมก็เลยไม่ใช้ความเร็วเยอะเท่าไหร่ ผมก็มองดูทัศนียภาพสองข้างทางเนี่ยมีต้นไม้ใบหญ้า ความเร็วที่ใช้ในการเดินทางก็110ครับ แค่นี้ครับซ้อน2ก็110ครับ ก็ผมว่าเพียงพอเพียงพอนะครับ ส่วนราคาก็อย่างที่หลายๆคนก็รู้กันดีนะครับนั่นแหละครับ 80,000 กว่าบาท 80,000 นิดๆก็ ผมว่าเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งที่เหมาะนะครับ เหมาะในการใช้ในชีวิตประจำวันด้วยในการออกทริปด้วยนะครับ น้ำหนัก รถที่เบาแล้วก็ อะไรล่ะอะไรนะครับ พวก เบรกใช้ร่วมกับเวฟได้สเตอร์ใช้ร่วมกับเทน่ากับอะไรอ่ะพวกนั้นได้ นะครับสเตอร์หลังใช้ร่วมกับสเตอร์หลังนี่ต้องใช้เฉพาะของเขา แล้วก็มีอะไรทดแทนอีกจิปาถะนะครับที่เราสามารถใช้ร่วมกับรถรุ่นอื่นๆได้ ซึ่งเป็นข้อดีของ Honda เขาเลยนะครับข้อดีของ Honda เขานะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทีนึงก็ของผมใช้ Shell AX7 ก็เท่าไหร่นะ135 บาทนะครับ ทุกเดี๋ยวนี้อายุมันเยอะแล้ว ผมก็อายุเยอะแล้วก็ประมาณ 2,000 กว่ากิโลเนี่ยครับก็เปลี่ยนแล้วครับ ส่วนอัตราเร่งก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นไปนะครับ แล้วก็แต่ว่าพอใช้ไปสักพักเนี่ยเราก็จะรู้แหละว่ามันเริ่มไม่พอมือ เพราะว่าเราชินนะครับ เราเคยชินกับการขี่รถ แบบนี้ ขี่รถในความเร็วเท่านี้อัตราเร่งเท่านี้เราก็จะโหยหานะครับ พอเราไปขี่300สักพักเราก็จะชินพอไปขี่650สักพักก็จะชินแล้วมันก็จะขยับขยับขยับขึ้นไป จนสุดท้ายคนส่วนมากนะครับ ที่ผมรู้จักก็จะเปลี่ยนแนวไป ไปเป็น adventure เป็นอะไรไปก็สุดท้ายแล้วแต่ ทรัพย์ที่ท่าน ท่านสามารถนำมาใช้ในรถคันนี้ได้เนาะในการซื้อรถหนึ่งคันเนาะ สำหรับผมก็มีรถยนต์อยู่แล้ว ผมก็ว่า แค่นี้ก็น่าจะพอนะครับ น่าจะพอ สำหรับวันนี้ แล้วมีแผนครับแน่นอนครับรถมันจะเก่าลงไปทุกวันทุกวันอยู่แล้วตามการใช้งานของเรานะครับและสุดท้ายเราก็จะต้องเปลี่ยนรถ อย่างผมก็มีแผนไว้ก็อีกนานอยู่นะ นานอยู่ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครหลาย ๆ คนที่ยังมองหารถรุ่นนี้ แล้วก็ อยากทราบสมรรถนะและก็การใช้งานนะครับ ก็เป็นรถที่ดีนะครับ คุ้มกับเงิน 80,000นะครับ คุ้มกับเงิน 80,000นะครับ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ